นี่คือฟิวส์พัดลมนะครับที่ดูด้วยตาเปล่าเผินๆอาจจะไม่เห็นนะว่าเขาพังมันขาด มันจะขาดอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าดูดีๆนะ มันจะเส้นเล็กมากๆเวลาเราดูด้วยตาเนี่ยบางทีเราก็อาจจะสังเกตไม่ได้นะครับว่ามันขาดเดี๋ยวต้องใช้เครื่องมือวัดเดี๋ยวผมวัดให้ดู Smart Digital Multimeter แบบ auto นะ ตัวนี้ใช้งานง่ายๆเปิดมาโหมด auto แบบนี้เลยแล้วเรา ช็อตกันเลยนะครับ โดยปกติถ้าวงจรถึงกันมันจะร้องแบบนี้เนาะเป็นโหมด buzzer นี่พอมาแตะกับฟิวส์ตัวนี้นี่ครับ อันนี้คือฟิวส์ขาด นี่ ตัวนี้ก็คือ rextech อาร์ เอ็ม ที ดี สองร้อย และพัดลมนะครับที่ผมทำการซ่อมวันนี้นะเป็นของฮาตารินะครับแต่เป็นรุ่นที่เป็นปุ่มเปิดปิดแบบสัมผัสนะครับสำหรับฟิวส์หลอดแก้วหรือฟิวส์กระบอกนะครับหน้าที่หลักๆของเขาก็คือป้องกันวงจรอิเล็กทรอนิกส์และวงจรไฟฟ้าจากกระแสไฟฟ้าเกินกำหนดนะครับถ้ากระแสเกินเมื่อไหร่เขาจะหลอมละลายตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้วงจรได้รับความเสียหายในขั้นตอนนี้นะครับเพื่อความชัวร์ผมเลยทำการช็อตฟิวส์แล้ว test วงจรก่อนที่จะไปซื้อฟิวส์มาฟิวส์หลอดแก้วแบบนี้หาได้ทั่วไปนะครับผมซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทสเปคคร่าวๆก็จะ สิบห้า แอมป์ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับในสนนราคา ห้า บาทนะครับที่อื่นอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะแต่ที่ร้านที่ผมไปซื้อคือตัวละ ห้า บาทหลังจากใส่ฟิวส์ลงไปฐานฟิวส์แล้วผมก็จะเช็ควงจรอีกครั้งเพื่อความชัวร์แล้วประกอบกับเข้ากับฐานเครื่องพัดลมนะครับเสียบสายให้ครบตามที่เราถอดมาทำมาถึงจุดนี้นะครับผมต้องขอออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ใช่ช่างซ่อมพัดลมนะครับเป็นสาย diy สายพ่อบ้านทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำได้แน่นอนครับในขณะที่ทำนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยผมจะตัดวงจรไฟฟ้าทุกครั้งนะครับและนี่นะครับคือผลที่ได้พัดลมกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับเสียค่าซ่อมห้าบาทถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดหัวใจกดติดตามไว้หน่อยนะครับสำหรับพ่อบ้านสาย diy สายช่างในบ้านนะครับก็แนะนำหาเครื่องมือวัด ราคาประหยัดที่วัดง่ายๆนะครับตัวนี้ rextech อาร์ เอ็ม ที ดี สองร้อย เล็กๆมีไฟฉายให้ด้วยนะอยู่ด้านบน ก็ราคาดีนะครับเขาจัดโปรอยู่นะใครที่สนใจติดบ้านเอาไว้เช็คเอาไว้ซ่อมพัดลมพัดลมเครื่องใช้ในบ้านด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ rextech อาร์ เอ็ม ที ดี สองร้อย พิกัดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ